ร่วมกับร่วมกับตัว
นะฮะ ครับ
นะ
ผมเพิ่งมารับตำแหน่งได้ได้หลังจากเกิดเกิดเกิดเหตุการณ์ล้ม
ตอนสี่สิบมาไม่ใช่ร่วมกับ
จากจากวิธีการทำอย่างนี้หรือเปล่า ฝ่ายเราสงสัยเฉยๆจาก การทำงานของ ฝ่าย
ให้เป็นเรื่อง เรื่องของฝ่ายทหารนะครับที่เป็นผู้ตอบประเด็นนี้ ครับว่าให้โอกาสฝ่ายความมั่นคงเขาได้ ได้ได้ได้ตรวจสอบ
เป็นเป็นไปได้ไหมครับอันนี้คืออย่างนี้
ที่เกี่ยวกับประเทศเขา
คืออย่างนี้ครับ
เออก็ก็จะขอชี้แจงท่านเป็นลายลักษณ์เดี๋ยวจะมอบเอกสารให้คือถ้าประเด็นที่ผมถ้าผมจะพูดต่อไปหรือว่าประเด็นที่ผมจะให้การในรายละเอียดเพิ่มเติมไปเนี่ยมันผมเองก็ผิดระเบียบอยู่ครับ ผิดระเบียบตรงนี้เพราะฉะนั้น
คือตรงนี้ตรงนี้
มันจะมันจะเกิดความเสียหายอีกหลายเรื่องที่จะตามมานะครับขอขอความกรุณาท่านนะฮะว่า
นิดเดียว ตรงนี้ ตรงตรงจุดนี้
ว่ามันมันมันยังไม่ถึงมันยังไม่ถึงจะไปเปรียบเทียบมันยังไม่ถึงขั้นตอนที่จะต้องไปดำเนินการถึงขั้นตอนที่จะมาตั้งสมมติฐานให้ผมตอบตรงนี้นะฮะหมายถึงว่าเป็นขั้นตอนกระบวนการสอบสวนของเราเนี่ยต้องดำเนินการเสร็จสิ้นรวบรวมหลักฐานในส่วนที่เกี่ยวข้องให้ฟังได้ว่าเขากระทำความผิดไปตามข้อกล่าวหาหรือไม่อย่างไรเสียก่อนและโดยอำนาจของศาล จังหวัดกันทรลักษ์เป็นผู้พิจารณาเรื่องนี้นะครับคือถ้าเราพูดเราเราพูดไปถึงขั้นเพราะว่ามันมันจะไปไม่ได้ฮะมันทำไม่ได้แล้วมันเดินไม่ได้ครับมันจะขัดมาทุกอย่างเลยครับก็ขออนุญาตท่านทั้งหลายนะครับว่า ขอยุติยุติ บทบาทตรงนี้ไว้แล้วก็จะได้มอบเอกสารในส่วนที่เกี่ยวข้องก่อนนะครับ ได้ไหมฮะเพราะว่าคงคง คงไม่ใช่ประเด็นที่ผมจะต้องเพราะว่าประเด็นของผู้ใหญ่ของกระทรวงการต่างประเทศของของบุคคลที่เกี่ยวข้องจะต้องตอบตรงนั้นฮะคือผมเป็นผู้ปฏิบัตินี่ก็ขอบเขตอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบมันน้อยมากเลยครับก็จะทำตามอำนาจหน้าที่ของเราให้ดีซะก่อน ในส่วนที่จะไปทำ
เอา มัน
ปัญหาโดยโดยดูข้อมูลที่จริง
ค่ะเอ๊ะก็เป็นห่วงตรงนี้ค่ะว่า
ครับครับใช่ครับได้
ว่าแผนที่ประเทศไทยเนี่ยถึงแม้ว่าสมมติไม่ใช่หนึ่งล้านสองแสนสปายตอนนี้มีอยู่ว่าจะรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสน
วันที่ สิบเอ็ด วันเสาร์มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลาประมาณ สิบโมงเช้า ก็มีอาจารย์หม่อมหลวงวันวิภาจรุนโรจน์ แล้วก็ผมการุณสายงาม และก็พี่น้อง ของเราที่มาร่วมในครั้งนี้มี พี่น้องเครือข่ายทวงคืนแผ่นดินแม่ พี่น้อง ประชาชน ไทยหัวใจรักชาติ แล้วก็พี่น้องจากสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทย รวมทั้งพี่น้องที่ร่วมกระบวนการต่อสู้จำนวนมากมา ที่อำเภอกันทรลักษ์ ที่สถานีตำรวจภูธรกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษในวันนี้ ด้วยเหตุที่พี่น้องเราทราบเรื่องว่า ทางสถานีตำรวจภูธรกันทรลักษ์ และก็เจ้าหน้าที่ทหารพราน แล้วฝ่ายความมั่นคงหลายฝ่ายร่วม ร่วมกันนะครับ จับกุม คนสัญชาติเวียดนาม หนึ่งคน แล้วก็ ผู้ชายสัญชาติเขมร หนึ่งคน แล้วก็มี คนไทยหนึ่งคน ที่เป็นผู้รับจ้าง ขับรถปิกอัพ แล้วก็ จากการ สอบถามทางท่านผู้กำกับ ก็ได้ความว่า ทางทั้งสามคนนี้มีพฤติการ ได้ถูกติดตามมาเรื่อยมาแล้วก็มีพฤติการที่ เป็นลักษณะเป็น จารชน กระทำการจารกรรมในเขตพื้นที่ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ทหาร ที่รับผิดชอบดูแลอยู่ในเขตชายแดน ใกล้บริเวณปราสาทพระวิหาร แล้วทั้งสามคนนี้ก็ขับรถหลบหนีเข้ามาในเขตประเทศไทย ลึกเข้ามาประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตร แล้วก็ถูกจับกุมได้ที่หน้า ค่ายทหารพราน โดยทางสถานีตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ กันทรลักษ์ไปร่วมสมทบจับกุม แล้วขณะนี้ก็ตั้งข้อหา ควบคุมตัว แล้วก็ได้ทำการฝากขังที่ศาลจังหวัดกันทรลักษ์ แล้วก็ควบคุมตัวขังไว้อยู่ที่เรือนจำอำเภอกันทรลักษ์ทั้งสามคน พวกเราพี่น้องที่มาวันนี้ก็ ด้วยความเป็นห่วงใย ในสถานการณ์พื้นที่เขตชายแดนที่ผ่านมา พี่น้องเราย่อมทราบดีนะครับว่าในกรณีที่ทางฝ่ายทหารกัมพูชาได้ยิงปืนใหญ่ เป็นการระดมยิงปืนใหญ่ สองชุดใหญ่ๆในปีนี้ โดยเฉพาะในพื้นที่ อำเภอกันทรลักษ์ และพื้นที่ใกล้เคียง ในบริเวณปราสาทพระวิหาร และต่อมาก็ในพื้นที่ปราสาทตะควายปราสาทตามเมืองทมตามเมืองตุ้ยที่จังหวัดสุรินทร์ ข้อสังเกตก็คือว่าการยิง พื้นที่เป้าหมาย ลูกกระสุนปืนใหญ่นั้น ตกในพื้นที่เขตประเทศไทยและเป็นตกในจุดสำคัญสำคัญ ลงเป้าหมายเช่นกรณีที่โรงเรียน ซึ่งถ้าหากสถานการณ์ในวันนั้นถ้านักเรียนอยู่ในโรงเรียน เต็มห้องเรียนทุกชั้น ก็คงจะเกิดเหตุเศร้าสลดใจมากว่าคงจะต้องมีเด็กนักเรียนของเราทั้งตายทั้งบาดเจ็บจำนวนมาก นับไม่ถ้วนเลย ประกอบกับการยิงปืนใหญ่สองชุดสองครั้งที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ และก็ที่อำเภอกาบเชิงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ ปรากฏว่า ทั้งสองครั้งนี้พี่น้องเรากระทบกระเทือนเดือดร้อนมาก ที่ศรีสะเกษที่นี่ก็ประมาณ ห้าหกหมื่น คน ต้องบ้านแตกสลายขาดหลบหนีกระสุนปืน ที่สุรินทร์ก็ครั้งนั้นก็ ห้าหกหมื่น คนอีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นรวมสองพื้นที่แล้วนับแสนคนแล้วที่เดือดร้อน ด้วยความห่วงใยอย่างนี้นะครับถ้าเราเห็นว่า มีคนสัญชาติเวียดนามและคนสัญชาติกัมพูชามาผสมด้วยคนสัญชาติไทยที่อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการหรืออาจจะรับจ้าง แค่ขับรถก็ตามหรือประการใดก็ตามเราก็ไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องพยานหลักฐานเหล่านี้ อาจก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงหรือรุนแรงมากยิ่งขึ้นในวันข้างหน้าก็เป็นได้เพราะถ้าหากมีพฤติกรรมที่เป็นจารชนและเป็นจารกรรมจริง แต่แน่นอนครับทั้งสามคนก็ยังอยู่ในกระบวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวน เรียกว่าหนึ่งในขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรม ซึ่งถ้าหากมีพยานหลักฐานเพียงพอพนักงานสอบสวนก็มีความเห็นควรฟ้องไปที่อัยการจังหวัด กันทรลักษ์ อัยการจังหวัดกันทรลักษ์ถ้าพิจารณาแล้วเห็นว่ามี พยานหลักฐานเพียงพอที่จะฟ้องก็จะได้ส่งฟ้องไปที่ศาลจังหวัดกันทรลักษ์อีกครั้งหนึ่งต่อไป เพราะฉะนั้นนะครับเรามาด้วยความเป็นห่วงใยทั้งกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของพี่น้องประชาชนที่กระทบกระเทือน จำนวนมากที่ว่านี้ด้วยความรักชาติ รักแผ่นดินและก็รักพี่น้องประชาชนของเราทุกฝ่ายทุกคน ประการที่สองเรามานี้ก็ต้องการติดตามดูว่า สามคนนั้นมีข้อกล่าวหาประการใด และก็ดำเนินกระบวนการสอบสวนไปขั้นตอนอย่างไรบ้างซึ่งทางท่านผู้กำกับเองก็ได้ชี้แจง ข้อเท็จจริงในส่วนที่พอจะชี้แจงได้ในข้อเท็จจริงของคดีเท่านั้นด้วยติดขัดใน ระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยเรื่องการสอบสวน กระบวนความ และก็ติดขัดด้วยข้อกฎหมาย ต่างๆก็ตามแต่ทางผู้กำกับเองก็ได้พยายามชี้แจงในข้อเท็จจริงบางส่วนที่พอได้นะครับ แล้วเราก็เป็นห่วงเป็นใยว่า แม้เขาสามคนนั้นจะเป็นผู้ต้องหาก็ตามในคดี เขาก็ยัง ได้รับการพิสูจน์ ยืนยันจากรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ทุกฉบับแหละครับ คล้ายคลึงกันเขียนมาบัญญัติไว้เหมือนกันนั่นคือเขาเป็นเพียงผู้ต้องหา เพราะฉะนั้นการที่จะพิสูจน์เด็ดขาดว่าเขาเป็นผู้ผิด เป็นอาชญากรได้กระทำอาชญากรรม เป็นจารชนได้กระทำจารกรรมตามข้อกฎหมายหรือไม่เพราะอัตราโทษข้อกฎหมายนี้ของไทยสูงมากคือมีโทษถึงขั้นประหารชีวิต แต่ถ้าของกฎหมายกัมพูชานั้นจารกรรม ของกัมพูชาอัตราโทษจำคุกเพียงอย่างสูงสิบห้าปีเท่านั้นเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอัตราโทษของแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน ของไทยมีอัตราโทษที่สูงคือถึงขั้นประหารชีวิต ด้วยเหตุที่อัตราโทษสูงอย่างนี้ทั้งสามคนก็เพียงถูกตั้งข้อกล่าวหาและเป็นเพียงผู้ต้องหาเท่านั้นในวันนี้ บทพิสูจน์ถูกผิดชัดเจนเป็นเด็ดขาดประการใดก็ยัง เพราะฉะนั้นเราก็เป็นห่วงเป็นใยในรูปสำนวนคดีเช่นเดียวกันครับว่าทุกคน มนุษย์ ไม่ว่าเขาจะเป็นสัญชาติเวียดนามสัญชาติกัมพูชาหรือสัญชาติไทยก็ตาม เราเป็นประเทศที่เจริญ เราเอาสิ่งที่ถูก จะปฏิบัติในสิ่งที่ดีที่งามที่ควรที่ถูกเป็นหลักแล้วเราจะใช้กระบวนการยุติธรรมของเราที่ดีที่ถูกที่บริสุทธิ์นะที่ยุติธรรมนี่แหละครับพิสูจน์โดยเปิดเผยต่อไปว่าเขากระทำผิดจริงตามข้อกล่าวหาหรือไม่ แล้วถ้าเมื่อผลเป็นประการใดแล้วเงื่อนไขนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการปกป้อง อธิปไตยของชาติปกป้องราชอาณาจักรไทยแผ่นดินไทยประการใด ในวันข้างหน้าต่อไปรวมทั้ง ดูแลพี่น้องประชาชนของเราตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชานี้อย่างไรต่อไปประกอบถึงขั้นที่เรียกว่า พี่น้องของเราสองคนคือคุณวีระคุณราตรีที่ติดคุกอยู่ที่เรือนจำปรีซอกรุงพนมเปญนั้นจะมีผลเป็นประการใดซึ่งเราจะใช้ สิ่งต่างๆเหล่านี้มาเป็นบทเรียน นะครับมาเป็นประสบการณ์ มาเป็นสิ่งที่ควรจะปรับปรุงแก้ไขปฏิบัติในวันนี้และวันข้างหน้าต่อไปว่าในเรื่องเขตแดนในวันข้างหน้าด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่พี่น้องเราตั้งใจมาในวันนี้ และก็จะเป็นประโยชน์กับส่วนรวมที่พี่น้องเราชุมนุมอยู่ที่สะพานมัฆวานและชุมนุมอยู่ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ในเรื่องเขตแดนไทยกัมพูชาในเรื่องนี้ด้วยเพราะนี่คือส่วนหนึ่ง นะครับของการเคลื่อนไหวต่อสู้เพื่อปกป้องแผ่นดินไทยครับ
นะคะในเรื่องนี้มากเนี่ยนะคะ มีอยู่สามประเด็นด้วยกันนะคะประเด็นแรกเนี่ยนะคะเรากำลังต่อสู้อยู่ด้วยเรื่องของอธิปไตยในดินแดนนะคะ เราก็รู้เห็นอยู่นะคะว่าในเวลานี้เนี่ยตามชายแดนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศรีสะเกษสุรินทร์สระแก้วนะคะ นะ มีเหตุการณ์ มีความขัดแย้งกันจนถึงมีการปะทะกันอย่างรุนแรงนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ มีจารชนนะคะคือ คนสามคนที่ถูกตั้งข้อหาความผิดในความมั่นคงของรัฐเนี่ยนะคะ เทียบเท่ากับ เป็นจารชนเนี่ยนะคะ การการที่เกิดอันนี้ขึ้นมาเนี่ยนะ มันทำให้เห็นนะคะว่าตรงนี้เนี่ยนะ เรามันเป็นหลักฐานเหมือนกันนะที่เราจะเอาไปใช้ในเรื่องของ หลักฐานที่ว่ากัมพูชาเนี่ยลุกราน เรานะคะกัมพูชาลุกรานเรา คำนี้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์นะต่อการที่เราคัดค้านในเรื่องของ กรณีการขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกอันหนึ่งนะคะกับกรณีที่เรากำลังอยู่ระหว่างศาลโลกนะคะพิจารณากำลังจะพิจารณาเรื่องการให้มาตรการคุ้มครองนะคะนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องของเขตแดนนะคะจึงคิดว่าเราสามารถเอาไปใช้เป็นประโยชน์นะคะป้องกัน ป้องกันตนเองนะคะในในเรื่องของ ความ เสียเปรียบในเรื่องเขตแดนได้นะคะอันที่สองฉันคิดว่าในเรื่องของหลักมนุษยธรรมนะคะหลักมนุษยธรรมคืออยากให้เห็นนะคะว่านะสามคนที่ถูกจับเนี่ยนะถึงแม้เออคนหนึ่งจะเป็นคนไทยนะคะที่เป็นผู้รับจ้างขับรถเนี่ยนะแต่อีกสองคนเนี่ยเป็นเวียดนามกับกัมพูชาฉันคิดว่านะสิ่งที่ หลักมนุษยธรรมที่อยู่ในหัวใจคนไทยเนี่ยนะที่มีอยู่เนี่ยมันจะต่างมันจะเห็นตรงกันข้ามเลยนะคะกับ กับ กรณีที่เกิดขึ้นในกัมพูชาเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยคืออันที่สามที่อยากจะบอกคือกรณีเปรียบเทียบการจับ คดีนี้นะคะกับ การจับคุณวีระคุณราตรีและกระบวนการพิจารณานะคะเราจะต้องติดตามเรื่องนี้นะคะในแง่ของการเปรียบเทียบนะคะ นะเพราะว่าฉันอยากจะให้กรณีนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ นะคะเป็นประโยชน์ใน กรณีของคุณวีระและคุณราตรีนะคะที่ขณะนี้ รัฐบาลเองก็ไม่ได้สนใจ นะคะ ทุกคนที่บอกจะช่วยจะช่วยเนี่ยตอนนี้ไม่รู้จะช่วยยังไงหยุดหมด นะคะ ฉันคิดว่ากรณีนี้ถ้าหากว่าเราติดตามนะติดตามให้ดีนะคะ